ลูกเข้าวัดปีสองห้าสี่หนึ่ง รับราชการครู ในโรงเรียนแห่งหนึ่งของจังหวัดจันทบุรี ตั้งแต่เข้าวัดมาลูกก็ได้ร่วมบุญทุกๆบุญ ที่หลวงพ่อให้มาแบบทุ่มชีวี และลูกได้นำนักเรียนเข้าร่วมโครงการตอบปัญหาธรรมะ ทางก้าวหน้าเป็นประจำทุกปี ปีพ.ศ. สองห้าสี่สอง โรงเรียนของลูกก็ได้รับรางวัลชนะเลิศ ประเภททีมของภาคตะวันออก รับโล่จากพระราชินีกาน่า ลูกกราบขอความเมตตาพระเดชพระคุณหลวงพ่อฝันในฝันเกี่ยวกับพ่อของลูกที่ละโลกไปแล้วด้วยเจ้าค่ะ อันนี้ก็ฝันในฝันกันนะ หลับไปแล้วก็ฝันเป็นตุเป็นตะ คุณพ่อ เป็นคนจังหวัดจันทบุรี พอพ่อได้แต่งงานกับแม่แล้ว มีโรงสีข้าว และเลี้ยงหมูไว้ขาย แต่ไม่ได้ฆ่าเอง ทำอาชีพนี้อยู่หลายปี ต่อมาก็เปลี่ยนอาชีพมาเลี้ยงกุ้งกุลาดำ เพราะรายได้ดีกว่า พ่อคิดว่าอาชีพนี้ไม่บาป ทำจนวาระสุดท้ายของชีวิตท่าน เนี่ยคิดไปเองไม่บาปนะ คือเลี้ยงสัตว์นี่มันไม่มีปัญหานะ แต่ถ้าให้สัตว์เลี้ยงเรานี่ คือเอาชีวิตของสัตว์มาเลี้ยงเรานี่ มีปัญหา แต่เราเลี้ยงสัตว์ให้มันมีชีวิตจนกระทั่งมันตายอย่างเงี้ยเลี้ยงไปเถอะ พ่อเป็นคนพื้นฐานจิตใจน่ะดี มีเมตตาอารมณ์เบิกบานสนุกสนาน เป็นที่รักของทุกคนในครอบครัว ญาติพี่น้องและก็เพื่อนบ้าน มีความขยันทำมาหากินและก็มีความคิด ริเริ่มสร้างสรรค์ พ่อเคยบวชพระหนึ่งพรรษา ลูกชายก็บวชหนึ่งคน และร่วมงานบวชเป็นประจำ ทุกเช้าจะตักบาตรกับแม่ ช่วงพ่อวัยกลางคนท่านมักจะช่วยงานบุญของวัดใกล้บ้านเป็นประจำ จัดงานประจำปีหาเงินเข้าวัดเพื่อสร้างศาลา สร้างโบสถ์เป็นประจำเป็นคณะกรรมการโรงเรียนส่งเสริมด้านการศึกษา แล้วก็ยังทำบุญสร้างวัดศาลาทอดกฐินทอดประปาเสมอ เคยทำบุญร่วมกับลูกที่ทำกับวัดพระธรรมกาย ตั้งแต่ลูกจำความได้ ลูกก็เห็นพ่อดื่มเหล้าตลอด ตอนปีพศสองห้าสี่หนึ่ง พ่อเลิกดื่มเหล้า แต่ก็เปลี่ยนมาดื่มเบียร์แทนวันละสองขวด ลูกอธิษฐานให้ท่านเลิกดื่มเหล้าเพราะห่วงสุขภาพ แต่ท่านก็หันมาดื่มเบียร์แทน การดื่มของท่านก็ไม่ได้ก่อความเดือดร้อนให้แก่ใคร ไม่หาเรื่องใคร เมื่อมีเวลาว่างท่านก็ชอบเล่นการพนันกับลูกหลาน แต่ก็ไม่ยึดเป็นอาชีพ วันหนึ่ง ท่านอาเจียนออกมาเป็นเลือด ต้องนำส่งโรงพยาบาล หมอต้องทำการผ่าตัดกระทันหันด้วยโรคตับแข็ง เห็นไหม เหล้าเบียร์มันดีไหมล่ะ
ไม่ดีครับ
หลังผ่าตัดท่านพักฟื้นอยู่ที่ห้อง ไอ ซี ยู ระหว่างนั้น พระสามเณรจากธุดงคสถานจันทบุระเพื่อนกัลยาณมิตร น้องผู้ประสานงาน คอยผลัดเปลี่ยนกันมาเยี่ยม ชวนคุยเรื่องของบุญให้ท่านฟัง บนหัวเตียงท่านก็จะมี รูปหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายมาวางไว้ แล้วก็สอนให้ท่านท่องสัมมาอรหัง หมอบอกว่าผลการผ่าตัดน่าพอใจ จึงย้ายมาพักห้องธรรมดา ท่านมักจะพูดถึงพระที่มาเยี่ยมให้คนที่มาเยี่ยมฟัง รู้สึกว่าท่านปีติใจและเข้าใจบุญมากขึ้นกว่าเดิมมาก ท่านมีความตั้งใจเลิกดื่มเหล้าอย่างเด็ดขาด และเลิกอาชีพเลี้ยงกุ้งด้วย ลูกก็ดีใจมาก บุญที่ท่านทำก่อนละโลกคือ ได้ถวายไทยธรรม สามพัน วัดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองห้าสี่หก พร้อมกับผ้าไตรกับพระอาจารย์ ต่อมาการทรุดหนักก็ต้องย้ายกลับไปอยู่ที่ห้องฉันเห็นเธอ คือ ไอ ซี ยู หมอบอกว่าไม่รอดเพราะตับไม่ทำงาน และไม่ขจัดของเสียออกจากร่างกาย ท่านก็เริ่มไม่รู้ตัว ลูกได้นำเทปสวดมนต์ทำวัดเช้าเย็นเปิดให้ฟัง พระภิกษุสามเณรคณะกัลยาณมิตร น้องผู้ประสานงาน ก็ได้มาทำหน้าที่กัลยาณมิตรเหมือนครั้งแรก แต่ท่านก็ไม่ค่อยจะรู้ตัว ก็คิดว่ากายละเอียดเขาคงจะได้ยิน ท่านจากไปด้วยอาการสงบ ขณะอายุได้หกสิบหกปี ท่านพูดถึงบุญถวายไทยธรรม สามพัน วัดก่อนสิ้นใจ ลูกคิดว่าท่านน่าจะไปดี ลูกได้เขียนบุญที่ท่านได้ทำและที่ลูกได้สร้าง เขียนบอกให้ท่านมาที่วัดพระธรรมกายคือเขียนบอกนะจ๊ะ ให้มากราบหลวงพ่อให้มาเวียนรอบมหาธรรมกายเจดีย์ ให้นึกถึงหลวงปู่ให้ต้องสัมมาอรหัง และคอยอนุโมทนาบุญทุกๆบุญที่ลูกได้ทำกับหลวงพ่อ โดยเขียนวางไว้ตรงที่ท่านชอบอยู่เป็นประจำ แล้วก็เขียนบอกให้ท่านมาร่วมบุญตอกเสาเข็มต้นสุดท้ายหอฉัน และถวายไทยธรรม สามพัน วัดวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนด้วย ซึ่งตอนนั้นตายยังไม่ครบเจ็ดวัน แม่เป็นคนใจบุญ ทำบุญทอดผ้าป่า ถวายผ้าไตรจีวร ปิดทองฝังลูกนิมิต รักษาศีลแปดในวันพระ ในช่วงเข้าพรรษาเป็นประจำ ตักบาตรทุกเช้า เคยมาร่วมงานฉลองมหาธรรมกายเจดีย์ และร่วมบุญอื่นๆบ้าง ท่านมีสุขภาพไม่แข็งแรง เป็นโรคความดันโลหิตสูง และหัวใจเต้นไม่ปกติ มีอาการไม่สบายเนื้อตัวบ่อยมาก ปัจจุบันอายุเจ็ดสิบปี กรรมใดที่ทำให้พ่ออายุสั้นจากไปอย่างกระทันหัน ขณะนี้ พ่ออยู่ที่ไหน รับบุญที่ลูกทำให้ขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ได้หรือไม่ ลูกไม่ได้บอกท่านขณะที่ท่านมีชีวิตอยู่แต่เขียนให้ให้ท่านอ่าน เมื่อท่านจากไปแล้ว ทำบุญอะไรจึงจะทำให้ท่านได้รับและมีความสุขสบายขึ้นกว่าเดิม แม่ทำกรรมใดไว้ จึงมีสุขภาพไม่แข็งแรง มีโรคประจำตัว ควรทำบุญอะไรจึงจะแก้ไขได้ ลูกทำกรรมใดไว้จึงต้องมาเกิดในแหล่งที่มีอาชีพ ที่ต้องมีการทำปาณาติบาตกันมาก และจะแก้ไขอย่างไรบ้าง อ่ะเรามาฟังกันเลย คุณพ่อ ตอนใกล้จะละโลก ได้ตรึกระลึกถึงบุญได้ แม้ว่าในระหว่างมีชีวิตจะเลี้ยงสัตว์ไว้ขาย ให้เขาฆ่า และดื่มเหล้า แต่ก็เข้าวัดทำบุญ เพราะฉะนั้นเมื่อทำใจถูกหลักวิชา ก็หลับแล้วตื่นขึ้นที่กลางวิมานทอง บนชั้นดาวดึงส์เฟสสาม และก็ไม่ได้วนเวียนอยู่ที่บ้านเลย ดังนั้น ที่ลูกติดกระดาษเอาไว้ พ่อก็ไม่ได้อ่าน และที่มีความรู้สึกว่าท่านหายไปเนี่ย ไม่มาปรากฏให้ทางครอบครัวได้รู้สึกว่าอยู่ใกล้ๆเลยเนี่ย ก็เพราะท่าน ไปเลยเนี่ยไม่ได้มาแวะเวียนประทักษิณรอบเจดีย์ เป็นบุญของท่านที่ได้ผู้ใกล้ชิด คอยเป็นกัลยาณมิตร แนะนำให้ใจอยู่ในบุญ ทำให้ระลึกถึงบุญได้ บุญ จึงชิงช่วงไปสวรรค์ก่อนที่บาปจะช่วงชิงไปอบาย นี่เราเข้าใจใช่ไหมจ๊ะไอ้ตรงหัวเลี้ยวหัวต่อตอนศึกชิงภพนี่แหละ บุญบาปสำคัญ ถ้าใครใจใส ไม่เศร้าหมองก็ไปสุคติโลกสวรรค์ ถ้าหมองไม่ใสก็ไปอบาย นี่รหัสผ่าน จำได้นะรหัสผ่านเนี่ย ที่ท่านจากไปอย่างกระทันหัน เพราะกรรมในปัจจุบันเป็นหลัก คือ เลี้ยงสัตว์ไว้ให้เขาฆ่าหรือฆ่าทำอาหาร แล้วกรรมดื่มสุรา เมลัย ส่วนกรรมในอดีตก็มีบ้างเป็นกรรมปาณาติบาตแบบเดียวกันนะจ๊ะ ได้รับบุญทุกบุญที่ลูกอุทิศไปให้ท่านจ้า ซึ่งก็ยิ่งทำให้ท่านมีสภาพดีกว่าเดิม ส่วนแม่ก็มีกรรมปัจจุบัน ที่ร่วมทำกับพ่อ คือการเลี้ยงสัตว์เอาไว้ขายให้เขาฆ่า แล้วก็ฆ่ากินเป็นอาหาร เลยทำให้สุขภาพท่านนั้นไม่ค่อยจะแข็งแรง ควรทำบุญทุกบุญไปเรื่อยๆ ทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนาให้มากๆนะจ๊ะ หนักก็จะเป็นเบา เบาก็จะหาย ถ้าตายก็ไปดีจ้า เหตุที่ลูกต้องมาเกิดในครอบครัวที่ทำปาณาติบาตเป็นอาชีพก็เพราะ เป็นกรรมในอดีต เคยเกิดในครอบครัวที่มีฐานะปานกลาง ได้ประกอบอาชีพค้าขายเนื้อชำแหละ แต่ว่าไม่ได้เป็นผู้ฆ่าเองคือไปซื้อเข้ามา ไปรับเข้ามาขายต่อ แล้วก็มีความคิดว่าในตอนช่วงนั้นนะว่าการฆ่าสัตว์เนี่ยไม่บาป เพราะสัตว์เกิดมาน่ะเป็นอาหารของมนุษย์นี่คิดเอาเองเห็นไหม คิดอย่างนี้ทุกวันจนเป็นปกติ ทำให้มีเชื้อบาปนี้ติดตัวมา จึงต้องมาเกิดในครอบครัวที่ทำปาณาติบาตเป็นอาชีพ นี่มันมีเชื้อบาปตรงนี้แหละ เราจะเห็นได้ว่าสัตว์นี่ก็คือมาจากมนุษย์เห็นไหมมันหมุนใจ เมื่อทำบาปแล้วไปมหานรกไปอุสธนรกไปยมโลกเป็นเปรตอสุรกายแล้วมาเป็นสัตว์เดรัจฉานมันหมุนกันอยู่อย่างนี้ แต่ต่อมาเจอหมู่คณะ ได้เข้ามาศึกษา เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต เมื่อเข้าใจดีแล้วก็เลยเลิกอาชีพค้าขายเนื้อสัตว์ แต่เชื้อบาปก็ยังติดตัวมา จึงมาร่วม มันจึงมาเกิดร่วมสกุลของครอบครัวปาณาติบาตเป็นอาชีพ จะแก้ไขก็ต้องทำบุญทุกบุญบ่อยๆและอธิษฐานจิตอย่าได้เกิดในสกุลของผู้ประกอบอาชีพปาณาติบาตอีกเลย ให้เกิดในสกุลสัมมาอาชีวะ อีกทั้งต้องทำบุญพิเศษคือ ให้ปล่อยสัตว์ทั้งใหญ่และเล็ก แล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้สัตว์เหล่านั้น ที่เรามีส่วนสนับสนุนการฆ่า ทั้งทางตรงและทางอ้อมจ้า